อ่าอ่าอ่าเราเดินเริ่มเดินทางกันเลยนะคะ ทุกคนมารอสองชั่วโมงแล้วเนี่ย เรามาถึงครึ่งทางนะคะ แต่ว่ามันมีดินสไลด์นะคะ ทุกคนดินสไลด์ลงมาแล้วทีนี้เขาปิดทางอ่ะนะคะ ทุกคนไปไม่ได้เขาว่างี้ แต่ว่าเราต้องรอดูแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยเขาปิดกั้นไว้แบบนี้เลยอ่ะเพราะว่าเขากำลังปรับปรุงทางนะคะ คือรู้สึกว่ามันหนาวมากๆแล้วค่ะทุกคนคือตอนแรกอยู่ในเมืองไหนไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เออแล้วก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี่คือหนาวแบบเข้ากระดูกเลยก็ว่าได้นะคะ คนก็คือเราขึ้นมาถึงแล้วเราต้องมากินข้าวแป๊บนึงคือยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าแหละ หมูเงิน <laughs> เฮ้ยทำไมเราไปติดชื่อเหลาเงินมาจากไหนเนี่ยอ่ะสวัสดีค่ะน้องหมูเงินอ่าตอนนี้น้องหมูเงินจะพาไปไหนคะ
ดอยเหมย
ดอยเหมยที่เป็นที่มีซากุระเยอะๆใช่ไหมอ่าทีมงานเราวันนี้ก็นี่มีอีกสองคนนะคะ อันนี้คือทีมงานเราวันนี้อ่ะขอถามชื่อหน่อยชื่ออะไรเอ่ยจือหังค่ะ
จือทุนเหรอ
ทุน
อ๋อค่ะ
จือทุนเป็นคนใต้เนาะอ๋อคนใต้อีกคนนึงล่ะ อ่าอันนี้จือหังทั้งกล้องจือหังฮะ เอาเปิดหมวกกันน็อกได้ไหมอ่ะไม่ได้ยินเลย
ชื่อหลงวุ่นอ่ะ
หลงวุ้นอ่าเขาชื่อหลงวุ้นอันนี้เป็นทีมงานที่เราก็จะไปที่ดอยนะคะ ตอนแรกอ่ะน้องมนว่าจะไปกับน้องหมูเงินสองคนนะคะ แต่ว่าน้องหมูเงินบอกว่าเออเส้นทางไกลนะคะ ทุกคนอันตรายด้วยเออเราก็เลยจะต้องมีทีมงานไปอีกสามคนสองคนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะต้องเดินทางไปที่ดอย เอ่อดอยหมวยนะคะเขาเรียกดอยหมวยนะคะ ทุกคนเราจะไปกับทีมงานเราสี่คนนะคะ วันนี้ไปด้วยกันสี่คน เริ่มเดินทางกันเลยนะคะ ทุกคนมารอสองชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> อ่าเราไปกับน้องเขานะคะ น้องเขาบอกว่ากลัวเราอ่ะ เราไม่กินเนื้อคนนะจ๊ะอ่าไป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  เราเรากินเรากินคนไม่เป็น <laughs> อ่าอ่าให้น้องหมูเงินไปรับคนต่อนะคะ ทุกคน วันนี้คิดว่าจะไปกันสี่คนที่ไหนได้ ทีมงานเราเยอะมากเลยนะเนี่ย วันนี้เนี่ยไปกันเลยนะคะ ทุกคน ครึ่งทางนะคะ แต่ว่ามันมีดินสไลด์นะคะ ทุกคนดินสไลด์ลงมาแล้วทีนี้เขาปิดทางอะนะคะ ทุกคนไปไม่ได้เขาว่างี้ แต่ว่าเราต้องรอดูแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยเขาปิดกั้นไว้แบบนี้เลยอะเพราะว่าเขากำลังปรับปรุงทางนะคะ แต่ว่าถ้าปรับปรุงเสร็จก็น่าจะไปได้แหละ เว้ย เนี่ย ทางมันปิดอย่างนี้ทุกคนเพราะว่าดินข้างบนมันสไลด์ลงมาใช่ไหมคะมันก็จะปิดเส้นทางนะมันก็เลยไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะ โน่นน่ะก้อนหินเป็นใหญ่เป็นใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน โอ้ เส้นทางแคบด้วยอะไรด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย พอฝนตกหนักอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยมีดินสไลด์ลงมา ฝั่งนู้นเขาก็มาไม่ได้ฝั่งนี้ก็ยังไปไม่ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เลยมาหยุดไว้ที่นี่ เนี่ยที่นี่มันเป็น มันเป็นจุดชมวิวนะคะ ทุกคนเนี่ยเชอรี่ เนี่ยอยู่บนดอยสูงเป็นจุดชมวิวอีกจุดชมวิวหนึ่งนะคะ ทุกคนที่คนเยอะมากแน่นมากในตอนนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีเป็นนาขั้นบันไดเลยนะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ นี่เส้นทางที่เราขึ้นมานะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ดูไปประมาณสิบห้านาทีนะคะ ทุกคนเขาเริ่มเปิดทางให้ไปได้แล้วนะคะ ทุกคนก็เดินทางกันต่อไปได้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ดินสไลด์ลงมาดู เริ่มทยอยไปกันแล้วนะคะ แต่ทางมันลื่นมากนะคะ ทุกคนเนี่ยมันเป็นดินเหนียวแล้วทีนี้มันมีน้ำนิดๆนะคะ ก็เลยทำให้ลื่นมากเลยเนี่ยเราเราขับมอเตอร์ไซค์กันมา <laughs> รู้สึกเสียวๆเนี่ยไปกันเนี่ยทุกคนเพราะว่าเส้นทางนะอยู่แบบขอบเหวแบบนี้เลยนะคะ ทางแคบนะคะ ทุกคนไปได้แค่รถคันเดียวนะคะ สวนกันไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยแบบนี้เลย นี่นะคะ ทุกคนพอมองลงไปข้างล่างก็จะเป็นเหวแบบนี้เลยนะคะอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว แต่ก็ไปนะคะ ทุกคน <laughs> เอาเข้าไปท้าทายเข้าไปกับชีวิตของเรานะคะ เนี่ยข้างบนกลัวนะอ่าไปกันต่อ เนี่ยไปกับน้องๆเขานะคะทุกคนน้องๆไปส่งโอ้ยเนี่ยนะคะทุกคน ทางลื่นมากเลยน่ากลัวนะดีนะเขาเปิดเส้นทางให้ตั้งแต่เช้านะไม่งั้นต้องรอหลายชั่วโมงนะเนี่ยช้าๆ นี่นะคะ เราสองคนหมูเงินนะคะ ทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาถึงที่ดอยหมวยนะคะ ทุกคนตรงนี้เขาเรียกดอยหมวยใช่ไหม แต่ละปีมีแบบว่าเออหิมะตกอะไรอย่างนี้มีไหมมีน้ำค้างอะไรอย่างนี้ไหม คือรู้สึกว่ามันหนาวมากๆนะคะทุกคนคือตอนแรกอยู่ในเมืองไหนไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เออแล้วก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี่คือหนาวแบบเข้ากระดูกเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่า เราขึ้นมาแล้วซากุระไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือหมดแล้วอะแต่ว่าจะยังมีอยู่อีกนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะ ที่มีไว้ให้เราได้เห็นนะคะ ทุกคนนะเป็นไงหนาวไหม หนาวมาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวถ้าตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้น้องหมูเงินพาเราไปอีกหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ทางนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องโมนามาเชียงตุงเพื่อมาครั้งแรกเลย ไม่รู้จักสถานที่อื่นเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เที่ยว มาแบบมาคนเดียวด้วยนะ แล้วก็ <laughs> ดีหน่อยที่มาเจอน้องเขาที่ตลาดนะคะ ทุกคนก็เลยให้น้องเขาเนี่ยพาไปเที่ยวหน่อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนไปดูดอกซากุระสักหน่อยนะคะ ทุกคน หนาวมากเลยอะไรอะไรอะไรหมูเหลาเออหมูเหลาอ่ะใช่หมูหมูเงิน อ้าวไปสิละชื่อชื่อเราตั้งชื่อให้เขาใหม่ตั้งสองสามชื่อเลย <laughs> อ่ะเราเดินไปเที่ยวทางนู้นกันนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทางนู้นอ่ะ เนี่ยแต่ก็อย่างน้อยยังมีให้เห็นดอกซากุระอยู่นะคะ ทุกคนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออเดือนที่แล้วอะค่ะ บอกว่าดอกซากุระเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนแล้วก็คนก็จะแน่นมากนั่นเองนะคะ เดือนนี้คือเริ่มเริ่มหมดแล้วนะคะ เนี่ย หมูเงินปกติพวกเธอขึ้นมาเที่ยวบ่อยไหม สองครั้ง อ๋อพี่ชายกับพ่อพามา น้องหมูเงินโสดอ่ะเนี่ย <laughs> น้องหมูเงินโสดอ่ะ <laughs> อ่าอ่าอ่าเนี่ยดอกซากุระตรงนี้กำลังบานแบบเต็มเลยนะคะ เนี่ย เออ แต่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงตุงที่สวยอีกที่หนึ่งเนาะบรรยากาศดีมากเลยเนาะ โอ้ยหนาวแบบสุดยอดเลยอ่ะ อ่าอ่านี่ไงเขามีของกินอยู่อ่ะ กินอะไรดี เหรอไวน์ เขามีไวน์อ่ะ กินของเปรี้ยวไหม กินของเปรี้ยวไหม โมเงินกินของเปรี้ยวไหม ไม่กินเหรอ เออ ตรงนี้สวยดีข้างในนี่นะ เนี่ย ที่กล้องสั่นไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนคือหนาวหนาวแล้วก็ตัวก็เลยสั่น <laughs> ตัวสั่นมือก็เลยสั่นไปด้วย นู่นนะเขามีอะไรนะที่เขาหับของมาขายอะไปดูซิมีอะไร มีอะไรกินได้บ้าง อ่ะพอขึ้นมาข้างบนนี้นะคะทุกคนร้านอาหารปิดหมดเลยนะคะ เลยไม่รู้ว่าจะกินอะไรได้บ้างอ่ะ ไปดูซิมีของกินไหมอ่ะ
มีข้าวโพดแล้วก็ข้าวซอยข้าวซอยจ่อ
อืม เออ ไป ไปกินกัน
กินมากินข้าว
นู่นไง
ไอ้กินอันเนี้ย
เนี่ยเขาเอ้ยสวยนะข้างในนั่นน่ะ มีที่ถ่ายรูปด้วยอ่ะ เออ ฮะ
อย่ามาม่านะ
นี่ไง มีอะไรบ้างเนี่ย เขาขายหมดแล้วแหละเนาะเขาขึ้นมาเนี่ย นี่ไงกินตรงนี้ก็ได้นี่ เนี่ยเมนูเมนู อันนี้คือเมนูนะ
ใช่แล้ว
เออ อันนี้คือขายแล้ว มองเงินเธอกินอะไร นี่ไงผัดกะเพรา
มีผัดกะเพราข้าวโพดแล้วก็
พวกเธอกินอะไร
ข้าวซอย
กินอะไร
ข้าวผัดก็มี
ข้าวซอยจ๋า
เมนูอ่านดูตรงนี้
ข้าวผัด
เอาข้าวโคกอะเอาข้าวโคหวาน
ข้าวผัดสองจาน
ข้าวผัด
สามจาน
เอาข้าวผัดสามไก่หรือหมู
เอาหมูไก่
เอาเนื้อหมูให้เปะเนื้อหมู
เอา เนื้อหมู
เอา
อ่า
เอาแล้วถามทำไมนะ
เนื้อไก่ก็ได้
หมูเหรอ
เนื้อไก่ก็ได้
เนื้อหมูไม่มีมีแต่หมูนะ
มีแต่หมู
เออ
เออเอาข้าวผัดสามแล้วก็ข้าวกะเพราหนึ่ง
ข้าวผัดสามเนาะ
หมูหมูเงินเธอเอาอะไร
จานละเท่าไหร่บะ
ข้าวผัดนี่สี่สี่เห อันนี้นี่ห้าเห
สี่
โอ้ยหนาวจังเลยเลยเลยมีส้มตำไหมน่ะ
ตามนี่เออ
กินไหมกินส้มตำไหมวะเธอ
เออ ข้าวผัดสาม กะเพราสาม
ส้มตำส้มตำ
ได้
มีอะไรบ้างเราสั่งข้าวกันเสร็จแล้วสั่งด้วยสั่นด้วย เขาบอกให้ข้าวเฉพาะ
กระเป๋าใส่หมูผมค่อยห้วย เรียกเรื่องมีเลย เรียกเออ ต้องปีว่าใส่เขา
ยางให้หน่อย มันกำนาลมในก่อหัวเลย บอกให้บินไปหรอ
วิคาเฟ่
ไอ้ข้าเจ้าไอ้ข้าเจ้าลงอันนั้นก็มือซีโร่มือคุณน้ำมือยางแล้ว
เป็นไงค่ะ
ไอ้ที่ชี้ชี้เนี่ย ชี้ชี้อย่างมือ ลุงทั้งคุดตั้งตั้งแต่หรอผู้อมกิน
เอากินเค้กเข้าไปด้วยอ่ะ
ปานลุงไปแล้ว จับใส่กันแล้วเต็มปีเลยรถเนี่ย
โอเคพ่อได้กินน้ำไหม พ่อเอาน้ำไหม
ไอ้มามา โอ้โหพวกเขา
เนี่ยเค้กของเราห้าพันเลยนะเนี่ย
อร่อยเนาะ
โอเค ไปเราไปนั่งกินข้าวกันนะคะทุกคนเฮ้ยหนาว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  ดูทีมงานเราก่อนนะคะทุกคน ทีมงานเรามีสี่ห้าคนเอาเข้าไป วันนี้เราเที่ยวกันนะคะ ตอนแรกคิดว่า นึกว่ามาเที่ยวคนเดียวแล้วจะไม่มีเพื่อนเที่ยวอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็กลัวๆอยู่แต่ก็ดีหน่อยมาเจอหมูหมูเงินนะคะทุกคน ไปนั่งโต๊ะนู้นโต๊ะนู้น ไม่ตัวเองสั่นคือมันก็สั่นแล้วนะ เนี่ยทุกคนก็คือเราขึ้นมาถึงแล้วเราต้องมากินข้าวแป๊บนึงคือยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าแหละ ของมีข้าวผัดแล้วก็มีผัดกะเพราเนาะ เอากิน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  เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะทุกคนโอ้ยหิวมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องมนต์ก็จะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคนจากนี้เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมนต์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ที่สองนะคะ ซึ่งเขาจะให้เก็บภาพเป็นที่ระลึกอะไรอย่างนี้กับบ้านสีแดงมานะคะ ก็ชมความสวยงาม ชมความสวย อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกดอยหนึ่งนะคะ ทุกคนตรงนี้เขาเรียกดอยนะคะ ทุกคนเวลา สิบหกนาฬิกาก็จะนี่ยังมีหมอกแบบลอยเต็มแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เนี่ยมันเหมือนที่เขาจำลองพระเจดีย์เฉยของในย่างกุ้งนะคะ ดูนะคะทุกคนมาชมวิวกันตรงนี้เนี่ย หมอกลอยเนี่ยดูสิ